ที่นครราชสีมาค่ะ ก็เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านลำเชิงไกร จังหวัดนครราชสีมาหลังถูกน้ำท่วม พร้อมติดตั้งระบบเครื่องตัดไฟฟ้าอัตโนมัติ เพื่อป้องกันอันตรายจากการเกิดสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ พาไปที่วัดลำเชิงไกรหมู่ที่เก้าตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะนายประสิทธิ์จันประสิทธิ์ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมานำเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ลงพื้นที่แจกถุงยังชีพทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบถุงให้กับชาวบ้านลำเชิงไกรเพื่อช่วยเหลือเยียวยาหลังจากประสบปัญหาน้ำท่วมซึ่งได้รับอิทธิพลจากพายุโนรูในช่วงที่ผ่านมานะคะโดยมีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนด้วยกันโดยสถานการณ์น้ำท่วมที่หมู่บ้านลำเชิงไกรขณะนี้ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ยังได้ตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้ายกมิเตอร์ให้สูงขึ้นนั่นก็เพื่อความปลอดภัยหากเกิดปัญหาน้ำท่วมอีกทั้งยังได้ทำการติดตั้งระบบเครื่องตัดไฟฟ้าอัตโนมัติภายในบริเวณลำภายในบริเวณภายในบริเวณวัดลำเชิงไกรอีกสิบจุดด้วยกันค่ะอย่างเช่นที่จุดศาลาวัดที่โบสถ์ที่กุฏิแล้วก็ที่เมรุแล้วก็ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับผู้ใช้ไฟฟ้าขณะน้ำท่วมค่ะ
ค่ะโดยนายประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์ค่ะผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามกล่าวว่าสำหรับระบบเครื่องตัดไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะก็จะทำการตัดกระแสไฟฟ้าทันทีหากทราบว่ามีการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าค่ะออกจากระบบเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะทั้งในสถานการณ์ปกติรวมทั้งสถานการณ์น้ำท่วมค่ะซึ่งแตกต่างจากระบบเบรกเกอร์ปกติที่จะต้องรอให้มีการช็อตก่อนถึงจะทำการตัดกระแสไฟซึ่งขณะนี้นะคะทางการไฟฟ้ากำลังดำเนินการสำรวจและติดตั้งให้กับบ้านเรือนของชาวบ้านลำเชิงไกรค่ะและจะทำการติดตั้งให้กับชุมชนเพชรยินดีบริเวณด้านหลังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ค่ะเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะ